พี่น้องคะสวัสดีค่ะเมย์นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกเช่นเดิมพี่น้องคะล่าสุดนะคะได้ไปเห็นคลิปความน่ารัก คลิปน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่กำลังแบบซ้อมร้องเพลงน้ำตาหยดบนรถไฟของแม่แพ้วพราวนั่นเองพี่น้องคะน้ำตาหยดบนรถไฟก็คือ เพลงเนี่ยคือดังพี่น้องคะดังดังมากๆเนาะเพราะว่าคนประมาณสิเครื่องล้านหรอพี่น้องคะเพิ่งวันที่สิบแปดเดือนแปด วันที่สิบเก้าปล่อยวันที่สิบเก้าวันนี้วันที่หก เจ็ดก็เกือบครึ่งล้านแล้วพี่น้องคะสำหรับเพลงนี้เนาะแล้วบังเอิญคือน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาแบบว่ายังไงล่ะฝึกร้องฝึกหัดฝึกร้องมาแบบร้องตาม ร้องตามเพลงร้องเพลงนี่แหละแบบร้องไปตามดนตรีตามไปตามเพลงพี่น้องคะแล้วเกิดเห็นก็คืออุ้ยน่ารักมากพี่น้องคะลางคน เห็นแล้วลางคนมันได้เห็นเพราะว่ามันมีตู่ถ่ายลงเนาะเพราะว่าคนดูแค่สี่หมื่นเก้าเองเพราะว่าแฟนคลับน้องเยอะมากเลยนะพี่น้องคะแฟนคลับน้องหลายแฮงลางคนอาจสิบ่เห็นเขามามีตู้ที่เพิ่นได้เอาลงแล้วพี่น้องน้องอยากจะมาเห็นพี่น้องได้เบิ่งสำหรับผู้ใดที่บ่ได้เบิ่งนะพี่น้องคะก็คือฟังแล้วโอ้ยมีการเล่นหูเล่นตามีการจังสันจังสี่ในการซ้อมร้องเพลงของน้องพี่น้องนี่แหละถือว่าโทรศัพท์คือแบบเป็นสิ่งสำคัญแบบเหมือนกับเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของเราก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่แบบไม่มีใครที่ไม่มีโทรศัพท์พี่น้องคะแล้วคือถ้ามีแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์มากในการฝึกฝนตัวเองในการทำอะไรต่างๆเออพี่น้องก็คือเด็กคนนี้ก็คือฝึกฝนทางโทรศัพท์ ก็ถือว่าใช้โทรศัพท์ได้คุ้มได้ดีสำหรับเด็กอายุแค่สิบเอ็ดปีนะพี่น้องนะเพราะว่าฝึกฝนเนาะฝึกฝนต่างๆในการแบบการร้องการรำการแบบเรียนเออการทำอะไรต่างๆก็โอเคก็สามารถออกทำออกมาได้ดีไม่ได้ว่าจะมาติดโทรศัพท์อะไรต่างๆเหมือนที่ ขันแบบดราม่าข่าวก่อนเนาะเหมือนน้องติดโทรศัพท์มากเลยบอแมนค่ะสมือนี้คืออาอายสกุณาพรคือปังมากนี่แหละพี่น้องคะเสียวให้เบิงมาฟังซอยกันได้ว่ามวนคักแท้ก็คือ มีการเล่นหูเล่นตาที่จังว่าอะไรไปอืมพี่น้องนี่ เบิง ซ้อมร้องเพลงแม่แพรวพราวจ้านี่ก็คือขอขอบคุณคลิปจากหมามีตู่มากๆเลยนะคะที่เอาแบบถ่ายเรื่องราวของน้องถ่ายคลิปของน้องให้แฟนคลับทางไกลให้แฟนคลับอย่างเราได้รับชมรับฟังกันเนาะนี่แหละค่ะเผยถึงความน่ารัก พี่น้องคะออนซ่อน
ใจมันแห้งหัวใจเป็นออกที่คนเดียวที่เราได้เดียวสำรอดหน้าต่างรถไฟสาวผู้บุญมาจากเมืองก็หลายใจได้ยินเสียงล้อรถไฟ กระแทกเด็กดังเข้าไปเพราะดังใส่ชื่อกระชักปูนปูนชื่อกระชักชื่อกระชักปูนปูนชื่อกระชักชื่อกระชักปูนปูน
อืม เป็นจังไดพี่น้องคะ เป็นจังใดเด็กฟังอีกเป็นจังใดค่ะพยักฟังอีกกับเบลลี่เบิ่งอีกพี่น้องค่ะ <laughs> ลูกสาวเจ้าลูกสาวแม่แม่เจ้านี่คือสุดยอดแท้ อืม พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือคลิปเนาะนี่ หลังจากที่มันมีตู่ไปรับแล้วก็จะไป แสดงต่ออมีบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ พี่น้องขานี่ อันนี้ก็คือน่ารักมากมามีก็ไปรับอยู่โรงเรียนอืมแล้วก็นั่งรถกันไปนั่งรถน้ำกันไปต่ออยู่งานนะคะ พี่น้องคะโอ้ยน่ารักมากมากขอบคุณมามีตู่อย่างมากเลยนะคะ ที่ได้แบบเอาคลิปเรื่องราวของน้องมาให้เราได้รับชมและฟังกันพี่น้องแล้วคือแฟนคลับแต่ละคนคือแบบป๊าด บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอีหลามาลองมวนแท้อีหลาฝึกหัดฝึกร้องเพลงนี้และก็เอาไปลองขึ้นเวทีเด้ออีหลาเด้อเพิ่นว่าพี่น้องคะอืมแฟนคลับคือพูดกันเยอะมาก เก่งทุกเพลงเลยลูกสาวเขาว่าเก่งมากค่ะเก่งมากลูกเสียงดีบวกเทคนิคการร้องที่ดีเพราะทุกเพลงที่หนูร้องเลยค่ะอืมก็คือเพราะมากร้องบนเวทีใหญ่เลยค่ะนี่แหละค่ะเชื่อว่าถ้าน้องฝึกถ้าน้องฝึกดูๆแล้วแบบเกิดความเคยชินน่าจะเอาไปร้องบนเวทีใหญ่ก็เป็นไปได้เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยยังไม่ถึงอาทิตย์นึงเลยอืมถ้าแบบน้องร้องแบบน้องชินร้องอันนี้ก็สามารถ ต้องแบบน่าจะน่าจะมีแหละค่ะพี่น้องคะน่าจะอยู่บนเวทีน่าจะได้เห็นน้องร้องแหละเพราะว่าส่วนมากเพลงฮิตเพลงดังที่เขาปล่อยออกมาแล้วน้องได้ไปฝึกฝนตัวเองนะน้องก็ได้เอามาร้องบ้างบางส่วนแล้วอืมพี่น้องเอ้ย อาอายายรอฟังจะลูกอืมเก่งมากลูกซ้อมไม่ได้หลายเพลงเด้ออืมอีหลาเก่งรอฟังค่ะทำท่าทางไปพร้อมคนหยังมาเก่งแท้แฟนคลับบาพี่น้องคะเก่งค่ะเก่งแน่สาวน้อยนี่แหละ เพลงไหนไม่เคยเพลงไหนไม่เคยได้ฟังไม่เคยรู้จักก็ได้ฟังว่าสาวน้อยคนนี้รักจังอ๋อพี่น้องค่ะเห็นบอแม่แม่แฟนคลับบางคนขนาดแบบว่า ไอเพลงนี้ดังแล้วหรือเพลงนี้แบบเป็นกระแสแล้วแล้วแบบเพิ่นบ่ได้ติดตามหรือบ่ได้เคยฟังเพิ่นก็ได้มาฟังเพราะว่าคลิปเพราะว่าน้องได้ร้องว่าแบบเออนี่น้องออกมาร้องเพลงนี้ก็เออเด็กเพลงนี้ไม่เคยได้ฟังอายเอามาร้องก็เคยแบบ นี่แหละพี่น้องคะถึงความน่ารักเล็กๆน้อยๆถึงจะไม่แบบน่ารักมากแบบมากมายอะไรก็เป็นแบบว่า ความปลื้มใจของแฟนคลับอ๋อพี่น้องคะแล้วก็ของหลายๆคนนะคะโอ้โห ไม่เคยฟังเพลงนี้ได้ฟังเพราะอายว่าสันพี่น้องคะอืมก็คือว่าเราผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยทันบ่ค่อยทันแบบไม่ค่อยทันเทคโนโลยีสมัยนี้อ่าเพิ่นอาจจะเห็นแบบอาจจะแบบเออมันขึ้นฟีดมากกับเบิ่งไปผ่านไปบ่ได้มาค้นหาจังซั่นจังซี้คือจังวัยรุ่นแบบคือจังแบบคนเก่งคนเก่งที่แบบว่าเออแบบ ยังไงล่ะคนเก่งในโลกโซเชียลแล้วนะพี่น้องคะอืมแต่ว่าก็ส่วนน้อยแหละในการคนที่แบบเพิ่นบ่ได้เข้าถึงหรือว่าเพิ่นที่บ่ได้ทันสมัยปานใดก็คือมีส่วนน้อยเพราะว่าส่วนเยอะก็คือมีเยอะมากนะคะเพราะว่า ชาวบ้านเฮานั่นเล่นโทรศัพท์เป็นเกือบทุกคนพี่น้องคะเพราะว่าลูกหลานก็เอามาให้เล่นจั่งซั้นก็เอามาให้เล่นเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละความแบบเออย้านผู้เฒ่าเพิ่นเหงาเพิ่นอยู่เรือนบ่ได้เฮ็ดหยังก็ย้านเพิ่นเหงาก็เอามาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นอันนี้ก็นี่แหละค่ะถึงความแบบโอ้โฮสุดยอดจริงๆแฟนคลับมีทุกรุ่นมีทุกไลฟ์สไตล์มีหมดเลยไม่ว่าจะใครก็ตามอืมช่วงนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องคะก็ขอให้แบบว่าอ๊ะอายสกุณาพรพ่อจ๋าหรือคนในทีมงานคนในองค์กรแบบรักษาสุขภาพด้วยนะคะไปไหนมาไหนก็คือแบบหมอกเนาะพี่น้องเนาะอันจั่งใดล่ะใส่ชุดอันใส่ชุดเพชรแล้วบ่บ่ได้มีหยังเทิงหัวนะก็อาจจะแบบหมอกตกลงมาใส่ได้อาจจะแบบเออย้านเป็นไข้อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรอืมพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีข่าวอยากจะบอกสู่ฟังว่าถึงเรื่องราวว่าเอ้ยน้องเก่งจังมีการแบบฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยในการหัดร้องหัดรำหัดต่างๆนานาอืมพี่น้องคะนี่อันนี้ก็ให้พี่น้องมาแบบลางคนบ่ได้เห็นคลิปนี้นะคะเห็นคลิปที่ว่าซ้อมเพลงแม่มะพร้าวเนาะก็ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้พี่น้องคะนี่อยากเบิ่งอีกก็สามารถเลื่อนกลับไปเบิ่งอีกก็ได้เพราะว่าเพิ่นไอ้มามี่ตู่เนาะเพิ่นเอาลงแค่สามสิบเอ็ดวิเองอืมถ้าอยากเห็นถ้าอยากเห็นเยอะๆหรืออยากแบบว่าเออมามี่ตู่ถ่ายลงให้อีกหน่อยก็อาจจะไปบอกเพิ่นก็ได้ว่าเออแบบถ้าน้องซ้อมเพลงนี้ก็ถ่ายให้เราดูหน่อยนะคะอืมพี่น้องคะอาจจะแบบสั้นๆอ่ะคลิปที่มามี่ตู่ลงอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่ามันหลากหลายความหมายอ่ะพี่น้องคะขอยกความหมายหนึ่งเลยคือแบบว่าเออนี่เด็กคนนี้มีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ดีมากอืมเด็กคนนี้มีท่าทางในการยังไงล่ะในการฝึกฝนในการออกแบบเหมือนกับแสดงสีหน้าในการร้องเพลงออกมาได้ดีเออเพลงนี้ก็แบบเออร้องร้องออกมาได้เพราะออกมาได้เยี่ยมประมาณนี้เลยนี่แหละมันตีความมาได้หลายแฮงพี่น้องคะน่ารักจริงๆสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรบอกจั่งใดก็บอกบ่เบิดพี่น้องมาบอกซอยกันแหน่เถาะอืมมื้อนี้ก็โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะเลื่อนไปเบิ่งหลายคลิปแฮงก็คือลงลงหาคลิปนี้พี่น้องคะก็คือแบบมีการซ้อมมีการพัฒนาตนเองได้ดีมากๆนั่นแหละข่าวก่อนแบบคลิปก่อนๆเนาะก็ซ้อมร้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งก็นี่แหละยอดวิวคือเยอะมากๆเลยแฟนคลับแต่ละคนก็ต่างมาคอมเมนต์ว่าอุ้ยน่ารักจังเลยร้องเพลงคนนี้คนนี้คนนี้เออพี่น้องคะนี่แหละถึงความน่ารักของทั้งสองแล้วก็ทีมงานในเสียงวิหคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจหรือส่องสาวพลอยด้วยค่ะพี่น้องคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ